o ุดมอ g ครับพี่นอ้องมือคื่นนิยวนขอนแก้มคอนเสิร์ตใบเตยนารางพิ้นครับก็เลยเลือกตอนตีสี่ปิดร้านตอนตีสี่ก็เลยเดินทางมาอำเภอเรืองรกทาสมจังหวัดสุโขทัยน,นะครับเดินทางมาประมาณสี่ชั่วโมงสามสี่ชั่วโมงครับเช้านี้มีน,นโอวที่ที่กรมที่ดินอำเภอเรืองรกทานะครับพี่น้องมาอนโกดัง กดังกคสานดังเ็เลยมกินก๋วยเตี๋ยวหนาปั๊มมันบ่อนเพราะร้านนี้มากินตลอดสมัยก่อนมาส่งลูกไปโรงเรียนตอนเช้าก็มากินก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะครับวันวันนี้ก็เลยมาแวะทานก๋วยเตี๋ยวก่อนเข้ากลุ่มที่ดินนะครับสดร้อนยามเช้าหมูว่านหมูว้านนีเมือขึ้นยวนเรื่องยังมือเศ้าอยู่ขหรอแกนยังม่อแรกกับว่าสอมอึดขามขึ้นบังคับไม่อยู่ แล้วลับไปอีกพี่นอเดินทางสี่ห้าชั่วโมงทุกวันนะครับแต่วันนี้มันจําเป็นจริงๆแล้ววันนึกว่าเขาจะโอนแบบว่าหรือว่าเขาจะโอนแบบว่าเดือนหนาหรืออาทิตย์หนาแต่เมื่อวานนี้พอหลังจากการจบไลฟ์สดปุ๊บโอนมาจํามาแล้วก็จะซื้อที่วันนี้เลยก็ต้องต็รี่มัโอนวันนี้เลยเห็นมันแเ้วยมันถวพีหนอขาดคาลาค่าซั่งอืม สซ่บืุ้กาแซ่บกุ้งก้าวนำปาก่อนนดพี่มาพี่เลี้ยงน่าคตัจนึงปาตือไม่หอมมากกินเขาได้สมบูรณที่พี่น้องเพื่อนนี่ไปนซื้อที่เป็นของคันให้ผ mm. ู้ใดบุกผู้ันซื้อกระไร คนแถวๆนี่ล่ะใกล้จังหวัดไก่เคียง